เอ็ม จี สี่ รุ่น D สีส้มราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพบกับน้องหญิงแล้วนะคะ น้องหญิงอยู่กันที่โชว์รูม เอ็ม จี Milestone สาขาลำลูกกานั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ น้องหญิงจะมาไลฟ์สดอัปเดตนะคะ ให้กับลูกค้าทั้งสองท่านได้ชมกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้องหญิงอยู่กับ เอ็ม จี สี่ รุ่น D สีส้มที่ราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจ เอ็ม จี สี่ รุ่น D สีส้มอยู่ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะรถหมดแล้วนะคะ และลูกค้าท่านใดที่สนใจสีส้มอยู่น้องหญิงแนะนำเป็นรุ่น X เลยค่ะ แคมเปญดีๆ ไม่แพ้รุ่น D เช่นเดียวกันค่ะ หรือต้องการสีอื่นๆ ก็สามารถติดต่อทักหาน้องหญิงได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดเงินสดหรือส่วนลดเงินดาวน์ก็สอบถามกันมาได้เลยนะคะ ด้านขวาของน้องหญิงเป็นของคุณทามนะคะ และด้านซ้ายของน้องหญิงเนี่ยเป็นของคุณดวิดแล้วก็คุณแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวน้องหญิงจะทำการส่งมอบรถทั้งสองคันในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะเดี๋ยวหญิงเก็บภาพบรรยากาศการรับรถมาให้ชมกันในเพจนะคะ สมหญิง เอ็ม จี นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ เป็นช่องทาง YouTube นะคะ สมหญิง Channel นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสองคันนี้เนี่ยตกแต่งและออกแบบการดีไซน์รถของลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยนะคะสำหรับ เอ็ม จี สี่ รุ่น D ของคุณทามนะคะ ว่าคุณทามเนี่ยตกแต่งอะไรกันบ้างติดฟิล์มอะไรนะคะ แล้วก็ออกแบบในการดีไซน์ของรถคุณทามเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างไปที่คันแรกเลยค่ะ สำหรับ เอ็ม จี สี่ D สีส้มคันนี้นะคะ ที่ราคาตอนแรกเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้เนี่ยลดเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ของคุณทามคันนี้เนี่ยคุณทามเลือกตกแต่งเป็นเบสิกเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นรถเน้นใช้งานนะคะ แล้วก็มีลูกชายตัวเล็กๆด้วยเนาะหนึ่งคนนะคะ ในการใช้งานในรถคันนี้เนาะสำหรับคันนี้ค่ะคุณทามเลือกนะคะ เป็นติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะของบราวฟุงนะคะ บานหน้าเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ประตูด้านข้างเนี่ยเอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ประตูด้านหลังเนี่ยซ้ายขวา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บานหลังสุดเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ และรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้ออลลอยนะคะ ล้ออลลอยที่มีฝาครอบแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับยาง <coughs> ที่เป็นมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สเปคยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ และน้องหญิงก็ติดคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะคะ ทั้งสี่บานแบบนี้เลยค่ะ คันนี้ลูกค้าเน้นใช้งาน แต่ว่าด้านหลังเนี่ยขอหล่อหน่อยนะคะ ก็ลูกค้าเนี่ยขอติดตั้งเป็นตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ที่เป็น twin aero wing เหมือนกับรุ่น X แล้วก็ติดตั้งเป็นไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟยาวแบบ position light แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นการตกแต่งในแนวทางที่น้องหญิงถนัดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา เอ็ม จี สี่ รุ่น D นะคะ ไม่ว่าจะสีอะไรเนี่ย มาหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ที่ไหนติดตั้งไม่ได้มาหาน้องหญิงได้เลยนะคะ เราเนี่ยติดตั้งเป็น part อะไหล่แท้นะคะ เป็นสปอยเลอร์แท้อะไหล่แท้เลยนะคะ เบิกจาก อะไหล่ของเราเลย แล้วก็เอาไปทำสีให้ลูกค้านะคะ ได้มาเป็นแบบนี้เป็นสีส้ม มีไฟเบรกดวงที่สามกระจกบังลมหลังมีไล่ฝ้าแล้วก็ที่กระจกบังลมหลังเนี่ยมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยค่ะ และไฟท้ายค่ะ อันนี้ก็เป็นไฟท้าย position light ด้านหลังรุ่น D ของเราก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยด้านหลังที่เป็นกล้องถอยด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังยังมีระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างค่ะ เป็นเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดให้แบบนี้เลยค่ะ และน้องหญิงก็คืนนะคะ ตัว อะไหล่เก่าที่เป็น Dark Tail นะคะ part อะไหล่เก่าก็คืนให้ลูกค้าไปทั้งหมดเลยค่ะ นี่ อันนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะคะ ติดตั้งเพิ่มได้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็มาซื้อตัวสปอยเลอร์แล้วก็ตัวไฟท้ายเพิ่มกับน้องหญิงนั่นเองค่ะ อันนี้คุ้มต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ สุดคุ้ม ราคาก็คุ้มได้รถหล่อๆแบบนี้ออกไปจากโชว์รูมก็คุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น part อะไหล่เก่าแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นตัว กล่อง เอ็ม จี Home Charge เราก็แถมให้ลูกค้าฟรีนะคะ แล้วก็พร้อมติดตั้งให้ด้วย แล้วก็อันนี้ยังมีตัวสายชาร์จ Emergency Charge นะคะ ที่ลูกค้าเอาไว้เสียบไฟบ้านนั่นเองค่ะ เวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ไม่มีตู้ชาร์จเราก็ใช้อันนี้เนี่ยเสียบได้เลยเนาะ ตรงนี้เนี่ยเป็นที่บังน้ำเอ่อที่บังสัมภาระด้านหลัง ถ้าต้องการใช้พื้นที่สัมภาระด้านหลัง ตรงนี้อีกก็สามารถถอดเก็บได้นะคะสำหรับตรงนี้ โอเค มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปนะคะคันสำหรับคันนี้นะคะเป็นของคุณดวิดนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณดวิดเนี่ยก็เจอจากเจอน้องหญิงจากช่องทาง YouTube เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ได้สั่งจองรถคันนี้มา แล้วก็เดี๋ยวน้องหญิงจะนำรถคันนี้เนี่ยไปส่งมอบให้คุณดวิดที่ ลาดกระบังนั่นเองค่ะในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวทั้งสองคันก็ส่งมอบพรุ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวคุณทามารับก่อนแล้วก็เดี๋ยวคันนี้น้องหญิงออกไปส่งมอบรถให้ลูกค้าที่ลาดกระบังนะคะ แต่คันนี้ค่ะแตกต่างจากของคุณทามนะคะ คุณดวิดและคุณแอปเปิลเนี่ยต้องการตกแต่งเป็นชุดแต่งรอบคันเพิ่มเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นชุดแต่งของตัว S Sporty Sonic ของเรานั่นเองค่ะสำหรับชุดสเกิร์ตด้านหน้าของ S Sporty Sonic นะคะ จะดีไซน์ออกออกแบบมาเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ชายด้านล่างเนี่ยตกแต่งเป็นสีส้มสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ และด้านในนะคะที่เดินเส้นสายเป็นสีฟ้าแบบนี้เนี่ยคุณเปิ้ลและคุณดวิดก็เลือกเองเลยนะคะ คัดสรรเองเลยตรงนี้ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงสีดำหรือว่าสีฟ้าแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านซ้ายค่ะมาพร้อมกับตัว Nameplate S Sporty ของเขานั่นเองค่ะ คุณเปิ้ลเนี่ยบอกว่าพี่ขอ contrast นิดนึงสีส้มตัดกับสีฟ้าไปเลยนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ และคันนี้ค่ะพี่เปิ้ลก็เลือกเป็นฟิล์ม Blaupunkt เซรามิกนั่นเองค่ะ บานหน้า หกสิบ นะคะ แล้วก็รอบคันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็ติดสติกเกอร์เป็นสีน้ำเงินให้เข้ากับตัวสเกิร์ตด้านข้างของเรานั่นเองค่ะ ก็คือเข้ากับตัวสเกิร์ตทั้งคันของเรานั่นเองนะคะ ที่ตัดด้วยเส้นสายสีน้ำเงินค่ะสำหรับด้านข้างของชุดแต่งนะคะของ S Sporty เนี่ยก็จะเน้นตัวเป็นสีดำด้านนะคะ เท่าเข้ากับตัวแถบข้างประตูเลยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น layer ที่เป็นสีส้มซึ่งเป็นสีกับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็ชายด้านล่างนะคะ ก็ตัดเส้นเป็นสีน้ำเงินให้แบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับ name plate X Sporty ด้วยค่ะ และด้านหลังนะคะ จริงๆแล้วคันนี้เนี่ยมีกันสาดด้วยนะคะ แต่ว่าน้องหญิงยังไม่ได้ติดให้ลูกค้าวันนี้มาอัปเดตให้ก่อนนะคะ และด้านหลังค่ะพี่เปิ้ลนะคะกับคุณนวิทย์นะคะ ก็ตกแต่งเหมือนกันเลยค่ะ อยากหล่อออกจากโชว์รูมพร้อมใช้งานเลยนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ที่เป็นไฟท้ายยาวแบบ position light แบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็น part อะไหล่แท้เลยนะคะพี่เปิ้ลเนี่ยก็ไว้วางใจแล้วก็ให้น้องหญิงเนี่ยตกแต่งรถแล้วก็ดีไซน์รถให้พี่เปิ้ลแบบนี้เลยค่ะ โอเคสำหรับด้านหลังนะคะ ชุดแต่งด้านหลังนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นงานชิ้นสุดท้ายของตัว Sporty Sonic นะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ แล้วตัวนี้ก็ตัดเป็นสีส้มสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย diffuser ก็จะเป็นสีน้ำเงินตามที่พี่เปิ้ลแล้วก็คุณดวิดเลือกเลยค่ะสำหรับชุดแต่งของเขานะคะ ตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็จะเว้นตัวไฟเขาเรียกไฟตัดหมอกด้านหลังนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการอัปเดตนะคะรถนะคะที่เป็นสีส้มรุ่นดีนะคะของคุณดวิดและก็คุณไทม์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่พลาดราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เรายังมีสีอื่นๆ แล้วก็รุ่นอื่นๆ ให้ลูกค้าได้เลือกชม แล้วก็เลือกซื้อกันได้นะคะ สามารถติดต่อทักเข้ามาหาน้องหญิงได้เลยค่ะว่ารุ่นนี้สีนี้ที่พี่ต้องการเนี่ยมีส่วนลดไหมอะไรยังไงสามารถติดต่อทักเข้ามาหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ลูกค้าจะเลือกเป็นส่วนลดเงินสด หรือส่วนลดเงินดาวน์น้องหญิงก็สามารถทำให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะน้องหญิงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนค่ะ มาพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะว่าน้องหญิงเนี่ยจะพารถรุ่นไหนมารีวิวสีไหนมารีวิว หรือว่าอัปเดตโปรโมชั่นอะไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.